สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกคนแล้วก็สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาเจอกับครูไข่หวานอีกแล้ว วันนี้เป็นวันอังคารแล้วมาเจอกันวันที่สอง วันนี้เราจะยังเรียนภาษาไทยกันเหมือนเดิมเลย ในสมุดนะคะ เด็กๆเตรียมสมุดมาให้พร้อมเลย วันนี้อ่ะ ต่อเลยละกันวันนี้เป็นวันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วอ่าวันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาไทยกันเหมือนเดิม ก่อนอื่นเลยก็จะต้องเขียนวันที่ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ วันนี้เหมือนเดิมคัดและหัดอ่านต่อจากสระไอไม้มลายเมื่อวาน วันนี้ต่อจากสระไอไม้มลายเป็นสระ เอาใช่แล้วค่ะ วันนี้สระเอา สระเอาอ่านออกเสียงเอาเอ ก่อนที่จะไปดูเนี่ยว่าสระเอาเขียนยังไงมีเด็กๆคนไหนตอบได้บ้างนะว่าสระเอาเนี่ยหน้าตาเขาเป็นแบบไหน ลองนึกดูซิ อ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ เริ่มต้นด้วยการเขียน วันที่ให้เรียบร้อยก่อนเลยนะคะอ่ะเริ่มเลยวันนี้วันอังคารที่ สิบเก้า มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อ่าวันนี้ครูไข่หวานก็เขียนให้ทั้งหมดแบบนี้เรียบร้อยแล้วเหมือนกัน ใครเขียนวันที่เสร็จแล้วนะคะ ต่อด้วย บรรทัดต่อไปคัดและหัดอ่านอ่ะคัดและหัดอ่านสระเอาเอยดูสิคะว่าสระเอาเนี่ยมีสระอะไรบวกกับสระไอนะสระอะไรนะ มีสระเอ บวกกับสระอาเป็นสระ เอาอ่ะเด็กๆลองสังเกตสิคะว่าสระเอาเนี่ยเขามีขีดอยู่ตรงไหนของสระนะ เรียกว่าข้างหน้าตรงกลางหรือข้างหลังเอ่ยอ่า ขีดเขาอยู่ตรงกลางสระแบบนี้ใช่ไหมคะแสดงว่าเวลาเราจะเอาตัวพยัญชนะมาอยู่กับเป็นเพื่อนสระเอาเนี่ยเราจะต้องเอาตัวพยัญชนะมาใส่ตรงกลางอ่ะข้อที่หนึ่งใครเขียนคำสั่งเสร็จแล้วเริ่มเลยข้อที่หนึ่งกอไก่บวกสระเอาอ่านกอเอาเกา ข้อที่สองขอไข่บวกสระเอาอ่านขอเอาเขา ข้อที่สามงองูบวกสระเอาอ่านงอเอาเงา ข้อที่สี่ตอเต่าบวกสระเอาอ่านตอเอาเตา ข้อที่ห้าทอทหารสระเอาอ่านทอเอาเทา ข้อที่หกบอใบไม้บวกสระเอาอ่านบอเอาเบา ข้อที่เจ็ด มอม้าสระเอาอ่านมอเอาเมา ข้อที่แปดรอเรือสระเอาอ่านรอเอาเรา อ่ะรอเรือเห็นไหม เวลาเด็กๆอ่านรอเรือเนี่ยจะต้องกระดกลิ้นด้วยทุกครั้ง เพราะว่ารอเรือเนี่ยเขามีเพื่อนที่อ่านออกเสียงเหมือนกันคือลอลิงใช่ไหม ลอลิงเนี่ยเวลาเราพูดเราจะไม่กระดกลิ้นเหมือนรอเรือนะคะ อืมรอเอาเรา ข้อที่เก้าสอเอาเสา ข้อที่สิบหอเอาเหาอ่ะพอหัดอ่านครบหมดแล้วมาดูวิธีเขียนกันสิคะ อย่างที่ครูหวานบอกไปแล้ว สระเอาเนี่ยเขามีขีดอยู่ตรงไหน อยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ แสดงว่าเราจะต้องเอาตัวพยัญชนะเนี่ยมาใส่แทนที่ขีดลงไป แสดงว่าตัวกอไก่จะต้องไปอยู่ตรงกลางของสระเอาอ่ะมาดูสิคะว่าแล้ว เวลาเราจะเขียนคำว่าเกาเนี่ยเราจะต้องเขียนตัวอะไรก่อนนะ เราต้องเขียนกอไก่แล้วสระเอาเลยไหม อืม ไหนมาลองเขียนดูสิคะว่า เอ๊ะคำว่าเกาเนี่ยเขียนแบบนี้หรือเปล่า บางคนบอกอ่านกอเอาเกาก็เขียนกอไก่ไปเลยกับสระเอาไปเลย แบบนี้ แบบนี้ถูกต้องไหมคะอ่าไม่ถูกนะ มันยังมีขีดอยู่เลย แสดงว่าเราเอากอไก่เอาตัวพยัญชนะไปแทนที่ขีดอย่างนี้ถูกต้องไหม ไม่ถูกเลย ต่อไปอ่ะบางคนเขียนแบบนี้ อึบ แบบที่สองแบบนี้ ถูกต้องไหมคะ เอ กอไก่ไปอยู่หลังสระเอาซะแล้วแบบนี้ถูกต้องไหม และยังมีขีดอยู่เหมือนเดิมเลย แสดงว่าใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะ เอาบางคนเขียนถูก เขียนแบบนี้ นี่ อ้าว ใส่สระเอนำหน้าถูกแล้ว เอากอไก่มาอยู่ตรงกลางถูกแล้ว แต่ว่ายังเขียนขีดอยู่แบบนี้ใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะ เอากอไก่มาแทนที่ขีดแล้วแสดงว่าขีดก็จะต้องหายไปแล้วนะ อ่ะ แบบนี้ใช่ไหม แบบนี้ใช่ไหมที่อ่านว่ากอเอาเกาอ่า ใช่แล้วค่ะ คำตอบที่ถูกต้องคำว่าเกาจะต้องเขียนแบบนี้เลยนะ อ่ะ เราลองมาเขียนในแบบฝึกหัดเราพร้อมกับหัดอ่านไปด้วยข้อแรกกอไก่สระเอาอ่านกอเอาเกา แบบนี้เลยนะคะ ข้อแรกนะ เขียนที่ถูกต้องต้องเป็นแบบนี้เลย ขีดจะต้องหายไปและตัวพยัญชนะจะต้องไปแทนที่ ขีดก็คือไปแทนที่อยู่ตรงกลางนั่นเอง เวลาเขียนเราก็เขียนสระเอก่อน ตามด้วยกอไก่แล้วก็สระอา คำนี้อ่านว่ากอเอาเกาอ่ะข้อต่อไปเด็กๆก็หัดเขียนแล้วก็หัดอ่านไปด้วยเลย วันนี้การบ้านสระเอาง่ายมากๆเลยอ่ะครูไข่หวานค้างไว้ตรงนี้ก่อน เด็กๆคนไหนยังตามไม่ทัน กดหยุดแล้วก็เขียนตามไปก่อนได้เลยนะคะอ่าส่วนคนไหนที่เสร็จเรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมเลย อย่าลืมส่งรูปน่ารักน่ารักมาอวดครูไข่หวานนะคะ แล้วก็อย่าลืมทบทวนสระตั้งแต่สระอะจนถึงรอรึรอลือเลยนะ จำให้แม่นเลยว่าสระไหนอ่านออกเสียงยังไงและหน้าตาเขาเป็นยังไงเขียนแบบไหน เดี๋ยวเปิดเทอมมาเนี่ยเราก็จะกลายเป็นพี่ปหนึ่งแล้วก็ได้อ่านคล่องเขียนคล่องแน่นอนเลย วันนี้ไปแล้วนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ